อร่อยแน่
สวัสดีครับ บริษัทไทยเทพรสจำกัดมหาชนนะครับ ได้รับข่าวนะครับจากศูนย์พักพิงนะครับ ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ให้มาดูแลสัตว์เลี้ยงนะครับภูเขาทองยังมีการทำอาหารให้กับแพทย์ที่มีจิตอาสานะครับ พวกเราภูเขาทองพร้อมไหม ไป
คุณผู้ชมครับช่วงคาราวานความอร่อยในวันนี้ขอแซงคิวน้องชมพู่เพื่อตามคาราวานภูเขาทองมาที่ศูนย์พักพิงสัตว์ชั่วคราวแม้นศรีกันก่อนนะครับเพราะหลังเกิดเหตุมหาอุทกภัยครั้งใหญ่ไม่เพียงคนเท่านั้นนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนสุนัขและแมวก็ได้รับผลกระทบจากวิกฤตการณ์น้ำท่วมเช่นเดียวกันครับวันนี้ทางบริษัทไทยเทพรสจำกัดมหาชนจึงพร้อมใจกันมาปรุงเมนูอาหารเพื่อเลี้ยงสัตวแพทย์และจิตอาสาทุกท่านที่มาช่วยดูแลน้องหมาน้องแมวที่ศูนย์แห่งนี้ด้วยล่ะครับ
ครับศูนย์พักพิงสัตว์ชั่วคราวแม้นศรีของเราก็เปิดมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมครับ ผมทำหน้าที่ส่วนใหญ่ในการดูแลเรื่องของสัตว์ป่วยโดยทำงานร่วมกับหมอซึ่งจะมีหมอประจำแต่ละวันมาช่วยด้วยรวมทั้งมีอาสาสมัครนิสิตสัตวแพทย์มาช่วยงานด้วยผมคิดว่าจริงๆต้องเริ่มต้นเลยตั้งแต่การที่เราจะเลี้ยงสัตว์สักตัวหนึ่งเนี่ยเราต้องเลี้ยงแบบถูกต้องแล้วก็มีความรับผิดชอบคือไม่ใช่เลี้ยงแบบว่าแค่มีเขาอยู่เป็นเพื่อนอยากเล่นกับเขาเมื่อไหร่ก็เล่นเขาคือสิ่งมีชีวิตหนึ่งชีวิตที่มาอยู่กับเราถ้าท่านไม่สามารถเลี้ยงได้หรือไม่สามารถดูแลได้ก็อยากจะให้ พยายามหาหน่วยงานซึ่งเขาสามารถดูแลแทนได้อย่าปล่อยเขาออกไปโดยที่ ไม่มีใครดูแลนะครับก็จะกลายเป็นสุนัขจรจัดสุดท้ายก็จะเป็นปัญหาต่อสังคมนะครับ
หนูทำอยู่ 5 วันค่ะ ก็คือวันจันทร์ถึงศุกร์แต่ว่างานเนี่ยมีทั้งหมดแบบทุกวันเลยนะคะ แต่ว่าตัวหนูมาได้แค่ 5 วันนะคะ มันก็ได้เป็นประสบการณ์นะคะ เพราะว่ามันมีห้องแบบรักษาด้วยเงี้ยหนูก็ได้แบบลองเข้าไปช่วยเหมือนเป็นพยาบาลเหมือนเป็นผู้ช่วยอย่างเงี้ยค่ะเป็นพยาบาล อย่างน้อยอะค่ะ ก็คืออยากให้แบบไม่ทิ้งกันนะคะ ให้แบบช่วยดูแลเขาด้วย คือถ้าเกิดว่าที่บ้านน้ำท่วมจริงๆ ก็คือพยายามหาศูนย์ที่พักพิงสัตว์เลี้ยงอะค่ะ เพราะว่าศูนย์อย่างเงี้ยก็คือแบบช่วยดูแลให้เราได้ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนแบบว่ามีกำลังใจอะค่ะ อย่าท้อถอยค่ะ
เนื่องจากที่นี่มีทั้งอาสาสมัครรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่นะครับเมนูอร่อยที่ทางภูเขาทองนำมาปรุงให้ทุกเพศทุกวัยรับประทานได้ก็คือข้าวผัดหมูสูตรภูเขาทองและกะเพราไก่ไข่ดาวนั่นเองครับเห็นจากลีลาและความตั้งใจแล้วเชื่อว่าอาหารกลางวันมื้อนี้ต้องอร่อยไม่แพ้มื้อไหนๆแน่นอนครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกะเพราไก่สูตรภูเขาทองครับเป็นยังไงบ้างครับน่าทานไหมครับ
เป็นไงครับข้าวผัดภูเขาทองหน้าตาน่ารับประทานไหมครับ
เมื่อปรุงเมนูอร่อยเรียบร้อยแล้วนะครับเหล่าอาสาสมัครทั้งรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่ก็ได้เวลาชิมเมนูอร่อยกันแล้วล่ะครับใครที่ชอบเมนูไหนก็เลือกตักกันตามสบายไม่จำกัดจำนวนครั้งไม่จำกัดปริมาณกินได้ไม่อั้นกันเลยล่ะครับ
อร่อยค่ะ สะอาดด้วยร้อนๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณภูเขาทองมากค่ะ แล้วก็ทุกๆคนที่มาช่วยกันนะคะ ทั้งหลายๆฝ่ายช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ
ขอบคุณซอสภูเขาทองครับ
เราทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเหลือให้สังคมของเราดีขึ้นได้นะครับ มาช่วยกันคนละไม้คนละมือ วันหนึ่งประเทศไทยของเราจะกลับมาปกติสุขได้ดังเดิมแน่นอนครับ